สวัสดีครับผมหลุยครับ
มิ้นค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
แต่ว่าในวันนี้เรื่องที่เราจะนำมาเล่าเนี่ยจะไม่เหมือนเคสอุบัติเหตุทั่วๆไปนะครับผม จะมาในหัวข้อของ Mystery Accident หรือก็คือคดีอุบัติเหตุปริศนา เรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับ Praticia Meehan หญิงสาวชาวอเมริกันที่หายตัวไปอย่างปริศนาหลังจากเกิดอุบัติเหตุ บทสรุปของคดีนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับใน Mystery Accident Case EP 3
Praticia Meehan หรือแพทริเซียเบอร์นาเดตเมฮาน ชื่อเล่นของเธอคือแพตตี้ เธอเกิดในวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 1951 เป็นลูกสาวของคุณโทมัสและคุณดอลลี่ แพทริเซียเธอเกิดและเติบโตที่เมืองพิตสเบิร์กในรัฐเพนซิลเวเนีย เธอมีดวงตาสีเทาเขียว ผมสีบลอนด์ประกายแดง ผิวขาวมีกระเล็กน้อย เป็นคนพูดเสียงทุ้มแต่ว่ามีความนุ่มนวล ส่วนสูงของเธอประมาณ 160 เซนติเมตร หลังจากที่เธอเรียนจบจาก high school เธอได้เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยในเมืองโอคลาโฮมา แพทริเซียได้พบว่าตัวเธอมีความสุขมากเวลาที่ได้อยู่กับเด็กๆ หรือว่ามีเด็กอยู่รอบๆตัวเธอ ทำให้เธอตัดสินใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กปฐมวัย เพื่อเตรียมความพร้อมในการประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับ daycare ตรงนี้ต้องขออธิบายเกี่ยวกับคำว่าเด็กปฐมวัยกับ daycare นะคะ เด็กปฐมวัยก็คือเด็กที่มีอายุตั้งแต่เกิดจนถึง 8 ขวบ daycare คือคล้ายๆกับพี่เลี้ยงเด็กค่ะ แต่ว่าจะคอยช่วยในเรื่องของพัฒนาการและการเจริญเติบโตของเด็กด้วย ซึ่งในระหว่างที่เธอศึกษา เธอก็ได้พบว่าจริงๆแล้วเธอชอบทำงานที่เกี่ยวกับสัตว์มากกว่าที่จะอยู่กับเด็ก จนในปี 1985 อยู่ๆแพทริเซียเธอได้ตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัย ทั้งที่ยังเรียนไม่จบ และย้ายไปอยู่ที่เมืองโบสแมน หลังจากนั้นแพทริเซียเธอก็ได้เปลี่ยนอาชีพไปทำงานอยู่ในฟาร์มปศุสัตว์แทน ซึ่งเธอได้ให้เหตุผลในการเปลี่ยนงานในครั้งนี้ว่าเพราะเธอเป็นคนรักสัตว์ แต่ถึงแม้ว่าแพทริเซียจะมีความสุขกับการทำงานในฟาร์มมากเพียงใด เธอก็ต้องพบกับความจริงว่าเงินที่เธอได้จากการทำงานในที่นี้ มันไม่พอสำหรับการดำรงชีวิตของเธอ ทำให้เธอต้องหางานเสริมแปลกๆอย่างอื่นทำด้วยนอกเหนือจากงานในฟาร์ม แต่ว่าในส่วนนี้ไม่มีข้อมูลว่าเป็นงานอะไรนะคะ แพทริเซียเธอไม่ใช่คนฟุ่มเฟือย ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องเงิน แต่ว่าเธอก็ยังดูมีความสุขกับชีวิตของเธออยู่ จากที่ทุกคนได้ฟังประวัติคร่าวๆของแพทริเซียแล้ว ชีวิตของเธอก็เหมือนคนปกติทั่วไปใช่ไหมล่ะคะ แล้วอะไรที่มันทำให้เธอหายตัวไปหลังจากประสบอุบัติเหตุ ไปฟังเรื่องราวต่อจากนี้กันได้เลยค่ะ
ในคืนวันที่ 20 เมษายน ปี 1989 เวลา 20:15 น.มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่อว่าเพกกี้ บูเลอร์กำลังเดินทางไปกับคุณพ่อของเธอบนถนนมอนทานาไฮเวย์ใกล้กับเมืองเซอร์เคิลในรัฐมอนทานา ระหว่างเดินทางเธอและคุณพ่อก็ได้สังเกตเห็นรถคันหนึ่งซึ่งขับสวนทางมาในเลนเดียวกันกับพวกเขาทำให้เปกกี้เนี่ยต้องรีบหักหลบออกข้างทาง ซึ่งเธอหลบได้ทันแต่ว่ารถคันที่ขับสวนมาเนี่ยชนเข้ากับรถที่ขับตามหลังเธอมาแทน ซึ่งรถคันข้างหลังที่รับเคราะห์ก็คือรถของตำรวจหญิงที่อยู่นอกเวลางานโดยเธอมีชื่อว่าแคโรลไฮส์ แคโรลเธอก็ได้เดินออกจากซากรถมาแบบมึนๆแต่ว่าโชคดีที่เธอไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงอะไร ขณะเดียวกันเธอก็สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมีลักษณะผมสีบลอนด์ประกายแดงใส่เสื้อคลุมสีน้ำตาลกางเกงยีนสวมรองเท้าเทนนิสแล้วก็ถือกระเป๋าหนังค่อยๆเดินออกมาจากรถคันที่ชนเธอ และเดินตรงดิ่งมาที่เธอพร้อมกับยืนมองแต่ว่ามองเหมือนแบบว่ามองทะลุตัวแคโรลไปเลย เธอยืนมองอยู่หลายวินาทีแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็เดินจากไป ตัดมาทางด้านเป็กกี้กับคุณพ่อเนี่ยก็ได้เดินมาที่เกิดเหตุเพื่อที่จะเช็คว่าทุกคนน่ะปลอดภัยดีหรือเปล่า ในขณะนั้นเองเนี่ยเธอก็สังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งผมสีบลอนด์ประกายแดงกำลังปีนข้ามรั้วไปในจุดที่ห่างออกไปไม่กี่หลาและก็หันมายืนมองนิ่งๆมองเหตุการณ์ทั้งหมดราวกับว่าเธอเป็นเพียงผู้ที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่งเห็นเหตุการณ์และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้เลยจากนั้นเธอก็เดินเข้าไปในทุ่งหญ้าข้างทางแล้วค่อยๆหายไปในความมืด ส่วนทางของเป็กกี้เนี่ยก็ได้รีบขับรถเข้าไปในตัวเมืองเพื่อหาโทรศัพท์แล้วก็แจ้งเหตุโดยให้คุณพ่อของเธออยู่กับแคโรในที่เกิดเหตุไปก่อนซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยก็ได้มีการสอบถามข้อมูลจากทางเป็กกี้แล้วก็แคโรลซึ่งทั้งคู่ก็ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงอายุประมาณ35ปีไม่รู้ชื่อแต่ว่าสูงประมาณ5ฟุต6นิ้วก็คือประมาณ167เซน หนักประมาณ49กิโลกรัมผิวหน้าตกกะผมสีบลอนด์ประกายแดง แล้วก็ไม่แน่ใจว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าแต่เธอเหมือนจะอยู่ในอาการช็อก ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องหาข้อมูลเพิ่มด้วยการนำเลขป้ายทะเบียนรถไปหาชื่อเจ้าของ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ทราบว่าเจ้าของรถคันเนี่ยชื่อว่า Praticia Meehan จากนั้นไม่นานการค้นหาตัวของ Praticia ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่กังวลว่าเธออาจจะได้รับบาดเจ็บอยู่และก็อาจจะไม่สามารถขอความช่วยเหลือได้การค้นหาครั้งนี้จึงมีการนำสุนัขดมกลิ่นเข้ามาช่วยตามหาด้วย เริ่มจากตำแหน่งสุดท้ายที่พบเห็นเธอก็คือจุดที่เธอเดินเข้าไปในหญ้าก่อนที่จะพบว่ามันมีรอยเท้าที่น่าจะเป็นรอยเท้าของแพทริเซียเนี่ยห่างออกไปไม่ถึง1ไมล์จากจุดเกิดเหตุ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เดินตามรอยเท้านี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งพบว่ารอยเท้ามันได้หายไปแล้ว และก็ไม่มีวี่แววของแพทริเซียอยู่แถวนั้นเลย เวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงตี 3ของเช้าวันที่ 21 เมษายน เจ้าหน้าที่ก็ยังคงหาเธอไม่พบ การค้นหาจึงถูกหยุดไว้แค่นั้นก่อน หลังจากนั้นเนี่ยทางตำรวจก็ได้ทำการติดต่อไปยังครอบครัวของแพทริเซีย เพื่อแจ้งข่าวการหายตัวไปของลูกสาวพวกเขา และก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าแพทริเซียเธอเนี่ยมีอาการของโรคซึมเศร้า และทางครอบครัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกังวล เพราะว่าก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ ย้อนกลับไปในวันที่ 19 เมษายน 1 วันก่อนเกิดเหตุ แพทริเซียได้มีการคุยกับคุณพ่อผ่านทางโทรศัพท์ เธอได้บอกกับพ่อว่าตอนนี้เธอกำลังอยู่ในภาวะเครียด แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะย้ายกลับไปอยู่ใกล้ๆกับพ่อแม่ในเพนซิลเวเนีย โดยตอนแรกเนี่ยเธอตั้งใจไว้ว่าจะไปคุยกับนักจิตวิทยาก่อนในวันที่ 21 เมษายนแล้วค่อยย้ายกลับไปทำให้ทางครอบครัวของแพทริเซียเนี่ยกลัวว่าการที่ลูกสาวเขาทำแบบเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเธออยากฆ่าตัวตายก็เป็นได้ แต่หัวข้อในเรื่องของการฆ่าตัวตายก็ถูกปัดตกไปเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานเลย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้สันนิษฐานว่าแพทริเซียน่าจะหนีออกจากบริเวณนั้นด้วยวิธี hitchhiking หรือก็คือขอติดรถคนแถวนั้นออกไป หรืออีกวิธีหนึ่งก็คืออาจจะแอบขึ้นไปบนหลังรถบรรทุกหญ้าที่จอดห่างจากที่เกิดเหตุเนี่ย 0.5 ไมล์เพื่อออกจากบริเวณนั้นไป หลังจากนั้นทางครอบครัวของแพทริเซียเนี่ยก็ได้รีบบินมาที่มอนตานาเพื่อที่จะมาช่วยตามหาแรง และก็ได้ติดประกาศตามหาคนหายจำนวนกว่า 2,000 ฉบับทั่วพื้นที่ อาสาสมัครท้องถิ่นก็ได้เข้ามาช่วยเหลือในการตามหาแพทริเซียในบริเวณรอบๆที่เกิดเหตุบริเวณภูเขาด้วยการใช้ม้าแล้วก็ใช้รถ ATV ทางครอบครัวก็ได้มีการจ้างเฮลิคอปเตอร์เพื่อบินตามหาแพทริเซียจากในมุมสูงด้วย มีการตามหาในเหมืองถ่านหินร้างที่อยู่ในบริเวณนั้นแต่ว่าก็ไม่พบร่องรอยของเธอ จากการลองค้นข้าวของของแพทริเซียเนี่ยครอบครัวของเธอได้พบม้วนฟิล์มอันหนึ่ง จากกล้องถ่ายภาพซึ่งภาพล่าสุดเนี่ยเป็นภาพของแพทริเซียยืนถือกล้องถ่ายตัวเองแบบหลอนๆซึ่งจากภาพทำให้ครอบครัวเกิดความสงสัยว่า หรือลูกสาวของเขาอาจจะเป็น amnesia ก็คือเหมือนภาวะความจำเสื่อมหรือว่าภาวะสูญเสียความทรงจำครับผม ซึ่งถ้าใครสนใจที่จะดูรูปแพทริเซียที่เธอถ่ายรูปตัวเองหน้ากระจกนะครับก็สามารถไป search ใน Google ได้เลยพิมพ์ว่า Praticia Meehan นะครับก็จะมีรูปขึ้นเลย ต่อไปก็จะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เธอหายตัวไปนะครับ
หลังจากที่แพทริเซียเธอหายตัวไปในช่วงแรกนั้น ก็ได้มีคนพบเจอผู้หญิงที่มีลักษณะคล้ายแพทริเซียมากกว่า 100 ครั้ง อยู่ในพื้นที่ระหว่างเมืองมอนทานาและเมืองซีแอตเทิลซึ่งส่วนใหญ่จะเจอเธอที่จุดพักรถบรรทุก ในทุกๆ ครั้งที่ครอบครัวของเธอได้ข่าวเนี่ย ก็จะรีบไปในที่ที่มีการแจ้งว่าพบเจอหญิงสาวที่เหมือนแพทริเซีย แต่น่าเสียดายเพราะไม่มีครั้งไหนเลยที่พวกเขาจะได้เจอกับผู้หญิงคนนั้น เพราะว่าก่อนที่พวกเขาจะเดินทางมาถึง เธอก็ได้เดินออกจากพื้นที่ตรงนั้นไปแล้วทุกครั้ง มีคนแจ้งว่าพบเจอผู้หญิงลักษณะเหมือนแพทริเซียมากถึง 5,000 ครั้ง เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 1989 เจ้าหน้าที่ตำรวจในรัฐมินนิโซตาบอกว่าเห็นแพทริเซียนั่งอยู่ในร้านอาหารที่มีชื่อว่าฮาร์ดี้ เธอนั่งดื่มน้ำอยู่คนเดียวในร้านเป็นเวลานานกว่า 5 ชั่วโมง จนถึงเวลาร้านปิด แต่ว่าหลังจากนั้นเธอก็เดินไปที่ร้านอาหารที่เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง ในบริเวณใกล้เคียง และเมื่อเจ้าหน้าที่ถามเธอ เธอก็ปฏิเสธที่จะบอกชื่อและอ้างว่ามาจากโคโลราโด วันที่ 19 พฤษภาคม ปี 1989 ในเมืองโบสแมน รัฐมอนทานา ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของเธอเพียงไม่กี่ไมล์ แพทริเซียไปที่ร้านอาหารและทำตัวแปลกๆกับทั้งพนักงานต้อนรับและพนักงานเสิร์ฟที่ให้บริการ เธอบอกพนักงานต้อนรับว่าเธอต้องการนั่งและให้เสิร์ฟอาหารเร็วๆหน่อย เพราะว่าเธอต้องรีบออกไปซื้อของต่อ พนักงานเสิร์ฟสังเกตว่าเธอชอบทำตัวยุ่งๆและมักจะเหม่อลอยมองออกไปในอากาศ และพนักงานยังได้ยินเธอพูดกับตัวเองอีกด้วย ถึงแม้เธอจะบอกพนักงานว่าต้องรีบไปซื้อของ แต่ว่าเธอก็นั่งอยู่ที่โต๊ะนานกว่า1ชั่วโมง แล้วในที่สุดเธอก็ออกไปจากร้าน หลังจากพนักงานเสิร์ฟเดินมาถามว่าคุณโอเคไหม ต่อมาในวันที่ 30 พฤษภาคม 1989 มีหญิงสาวคนหนึ่งมีลักษณะคล้ายแพทริเซีย คนขับรถบรรทุกได้ขับผ่านไปบนทางหลวงระหว่างรัฐ ในเขตชนบทของวอชิงตัน คนขับรถชวนให้เธอนั่งไปกับเขา แต่ว่าเธอก็ปฏิเสธเขา
ต้องบอกก่อนว่าครอบครัวของเธอเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกังวลกับความปลอดภัยของตัวแพทริเซียมาก เพราะว่าพวกเขาอ่ะจะเห็นเธอร้องไห้อยู่บ่อยครั้งในช่วงก่อนที่เธอจะหายตัวไป แล้วก็ผู้คนที่ได้พบเจอแพทริเซียในสถานที่ต่างๆเนี่ย บอกว่าเธอเป็นคนพูดจานุ่มนวลสุภาพ แล้วก็จะเจอเธอได้ในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดบ่อยๆ แต่ว่าเธอก็จะนั่งอยู่เงียบๆ มีข้อสังเกตง่ายๆก็คือเธอจะบอกว่าเธอไม่ค่อยมีเงิน แล้วก็จะใช้เศษเหรียญในการซื้อของ เธอยังมีแนวโน้มที่จะอยู่ในร้านอาหารเป็นเวลาหลายชั่วโมง ในแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่าแพทริเซียเนี่ย เธอไม่รู้จริงๆว่าเธอจะไปที่ไหน เหมือนเธอไม่มีที่ไปเลย ในทุกๆครั้งที่พบเจอคือไม่มีใครเคยเห็นเลยว่าเธอพยายามที่จะติดต่อครอบครัวหรือว่าเพื่อนของเธอ จากพฤติกรรมแปลกๆที่เธอแสดงออกมา มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเธอกำลังเผชิญอยู่กับอาการความจำเสื่อมในรูปแบบที่หายากและก็อันตราย
ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อาการของเธอค่อนข้างน่าเป็นห่วงค่ะ เธอควรได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนที่สุดก่อนที่สภาพจิตใจของเธอจะย่ำแย่ไปมากกว่านี้ ไม่งั้นตัวตนของเธออาจจะหายไปเลยก็ได้ ทางด้านของนักจิตวิทยาก็ได้มีการคาดเดาถึงสภาพจิตใจและสถานการณ์ของแพทริเซียว่า เธอกำลังประสบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตของเธอ และมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุที่ค่อนข้างรุนแรง ซึ่งอาจทำให้ศีรษะของเธอได้รับบาดเจ็บก็ได้ ซึ่งมันส่งผลทำให้เธอมีอาการความจำเสื่อม และเธอไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร เธอเลยต้องเดินทางไปเรื่อยๆ โทมัสและดอลลี่ผู้ที่เป็นพ่อแม่ของแพทริเซียได้ใช้เวลาหลายปีในการเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อตามหาลูกสาวที่หายไป แต่ว่าทั้งคู่ก็ได้เสียชีวิตลงโดยที่ยังไม่ทันรู้เลยว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับลูกสาวของพวกเขาบ้าง ส่วนสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆ ก็ยังคงหวังว่าคดีของเธอจะถูกคลี่คลาย และได้เจอตัวเธอสักที ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคดีอุบัติเหตุปริศนาการหายตัวไปของ Praticia Meehan สำหรับหลุยคิดว่ายังไงบ้างกับคดีเนี่ย
คือสำหรับเรานะหลังจากที่ได้ใช้เวลาอยู่กับเคสเนี่ยค่อนข้างเยอะก็เยอะจริงๆอ่ะหลายวันคือเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวแพทริเซียเนี่ยเธอไม่ได้หายไปไหนเลย
อืม
แต่เธอแค่มีอาการของโรคความจำเสื่อม
อืม
ที่ทำให้เธอไม่รู้ว่าเธอควรจะไปที่ไหนควรจะติดต่อใครหรือจำไม่ได้แม้แต่ตัวเองอะ
อืมว่าเป็นใคร
ว่าเธอคือใครใช่ซึ่งมันน่าเศร้านะลองนึกสภาพที่แบบว่าถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในสภาพแบบนั้นนะเราจะเหมือนคนที่ลอยไปเรื่อยๆเลยโดยที่ไม่รู้ว่า ต้องทำอะไรกับชีวิตอะ
อืม
แล้วมันถือว่ามันเป็นอาการที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะน่ากลัว
ใช่
ลองนึกสภาพว่าแบบถ้าเธอเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆโดยไม่ได้รับการรักษาแล้ววันหนึ่งเธอจะเป็นยังไง
อืมเพราะว่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีการไขคดีหรือว่าปิดคดีได้นะ
ยังปิดคดีไม่ได้เลยเหรอ
ยังปิดไม่ได้
อืม
ก็จน 2011 ที่พ่อแม่ของ Praticia เสียชีวิตก็ยังไม่ได้เจอหน้าลูกสาวนะ
อืม
อืม ตรงนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันน่าเศร้าอ่ะ
เพราะว่าไม่อันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่า หลุยอ่ะไม่ได้ตามต่อแล้วคือหลุยตามถึงแค่ตอนที่รู้ว่าพ่อของแม่เขาเสียชีวิตไปแต่หลังจากนั้นน่ะไม่ได้มีการไปค้นหาต่อแล้วว่า
อืม ปีไหน
ว่าหลังจากเนี้ยจนถึงปัจจุบันน่ะเคสมันได้มีการแบบ คืบหน้าไปแค่ไหนแล้วอันเนี้ยคือหลุยไม่ได้ไปตาม
อืม คือตอนนี้มันก็ยังกลายเป็นคดีปริศนา
ก็ยังคงเป็นอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่สำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการหายไปของ Praticia ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน
เพราะว่ามันก็บางทีเราก็อยากรู้เนาะว่าในมุมของผู้ฟังเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
ใช่เขาคิดว่าเหตุการณ์นี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
เหมือนบางทีอ่ะในเหตุการณ์ที่เรากำลังเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยมันเป็นแค่ในมุมของเราสองคน
ค่ะ
บางทีเราก็อาจจะต้องการความคิดเห็นในมุมของคนอื่นๆบ้าง
ใช่ใช่ใช่แล้วค่ะ
เนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ชอบเคสแบบนี้ใน EP ที่3นี้ก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม
สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ EP หน้าจะเป็นเคสเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ